วันนี้ก็เล่น Capheny นะทุกคนชนเลนกับฟินิกนะจังหวะนี้ก็โดนโอ้เกี่ยวกลับไปเลยจังหวะนี้โอ้โห เอนโซมึงต้องแลกกับกูแล้วแหละไอ้ฟินิกอย่าเพิ่งโอ้โหเก็บเลือดไม่ตายโอ้โหเกือบไปสวรรค์ช็อตนี้ จังหวะนี้เพื่อนก็มาเปิดมังกรนะเราก็มาตีนะเป็น carry ที่ดีต้องตีมังกรในเพื่อนนะครับผมนะฮะ เอาข้างบนเหมือนจะมีการเล่นกันวันนี้ยิงไปอยู่ไหนเฮ้ยใจอติยัดศาสตร์สวน ลงไหม ไอ้โน่มึงไปไหน ตาม สตาร์เก็บไม่ได้นะช็อตนี้ เฮ้ยโซเกี่ยวเพื่อนผมมึงเกี่ยวแทงผมยอมได้อย่างนี้ต้องยิงสวนเอาไปเลยพี่มาร์คใส่เฮ้ยเองหลบไปได้ไม่งโดน ตีบูชิวๆอยู่ไฮโน่ก็เดินมาก็ต้องยิงสวนยิงตูดไล่ตูดเอ้ามันหายไปไหนวะ ยิงแมงเข้าพุ่ม เพื่อนมาเติมเพื่อนมาเติมนะยิงสวนมาก่อนวันนี้เฮ้ยโอ้โหสตาร์บินสวยมากตอนนี้ มึงมานี่โซ คาเฟ่ก็เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะมันก็เกี่ยวกูนี่แหละดีมากเลยจังหวะนี้ฟิกโลวันวิดีนอน อติสวนไปก่อนจังหวะนี้ไอ้เหี้ยเกี่ยวแม่นนะไอโซ หลอป้อมมันแล้วกันนะมันไม่อยู่ในป้อมกูเหลา เอาป้อมก่อนแล้วค่อยเอาคนทีหลัง เกี่ยวเลยมาตายกูแล้วไอ้เหี้ยมาสไลด์ยิงตุ้ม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 ไอ้เหี้ย ตอนนี้ก็สลับเลนมาเล่นเลนบนนะก็เจอเด็กเอนโซเจ้าเดือดไม่เกี่ยวกูอีกแล้วฟิกลงก่อนไอ้เหี้ยมึงจับกูได้ใช่ไหมฮะไอ้พวกนี้เพื่อนกูมานะเพื่อนกูมาหมดนะมึงจะไงฮะไม่เปล่า เอาไหม เอามาเลย ไอ้เอนโซมึงนี่เอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนอยู่ตึกเมื่อไหร่วะเนี่ย ใจหมดเลยอ้าวเอนโซเพื่อนกูบินโชว์นะ ไอ้หยันเหลี่ยมยิงตอนนี้รูด เกือบไปสวรรค์นะมึง หลบไปได้นะฟินิก มึงอย่าห้าวนะเอ้ยไอ้ไฮโน่มาไงเนี่ย แม่งมาตีแล้วก็กลับโถ่เกือบร่วงวันนี้รีเลย กูจะกลับไปแก้แค้นมึงแน่นอนเอนโซโดนกูแน่รีแป๊บ เฮ้ยกูรีแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอเอนโซมึงอยู่กลางใช่ไหม กูจะไปหามึงตรงนี้แหละ เฮ้ยฟินิก จะห้าวนะไฮโน่ปาโดนกูได้อีก เก็บคลิปก่อนให้กูเก็บคลิปเถอะเพื่อนใจเย็น เพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ย เอา สัตว์ใครวะไอริยิงแม่งเลยไฮโน่มึงแหลมเหรอโดนกูไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ อติปิดทางไปอีกทีนึง ก็ถือโอกาสสวัสดีคนดูเลยนะครับคนที่ดูถึงเวลาจังหวะนี้แล้วก็คือว่า ผมก็เพิ่งทำช่องมาใหม่ๆนะ ยังไม่ได้บูมไม่ได้ดังไม่ได้มีชื่อเมียงอะไรเลยนะครับผม จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจสักน้อยหนึ่งนะก็ยังดีนะ ตอนนี้ผมก็เล่นเกมแบบฮ่าๆทุกคนจังหวะนี้ก็ไปตี dark ดีกว่านะนอกเรื่องแล้ว เห็นมันโล่งๆอย่างนี้ก็มาตี dark หน่อยนะ ชวนเพื่อนตี dark จังหวะนี้ข้างหลังฟินิก ไอ้เจ้าเดิมกูตี dark ไม่สนใจหรอก มึงจะมาเปล่าเพื่อนกูเยอะนะ รวมมึงก็ไม่อยู่ เนี่ยกูได้ dark แล้วอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยคือมึงเอาทำอะไรไม่ได้หรอก นี่ไง dark ของพี่แล้วไอ้น้อง มึงจะเอาอะไรอะไรมันเพื่อน ยิงมัน ยิงมันอย่างนี้แหละ เพื่อนไม่เล่นนะจังหวะนี้เราก็ ถอยออกมาก่อนแล้วกันนะ ศัตรูยังไม่โผล่สักตัวนะแล้วก็ มันไปโผล่วนนะ3ตัวอะไรอย่างนี้เราต้องเข้ากลางแล้วแหละ มันไปทำอะไรไม่รู้3ตัวข้างบนอ่ะเราก็แอบมาตีป้อมกลางเลยดีกว่านะ อ๋อหยามมันอยู่ล่างแอบตีมังกร เอา หยานปะทะกับใครวะ มึงเอาไงหยานเพื่อนกูแบบเป็นร้อยตัวแล้วมึงเข้ามาตัวเดียวเงี้ย ไม่น่าไหวนะน้องอยู่ดีเข้ามา โดดเก็บสิครับ อย่าไปเคลียร์คลิปล่างดีกว่าไม่เอา เพื่อนบวกกันตรงกลางวิ่งวิ่งวิ่งจะบวก หรือจะบวกไง มันหิวคิวตอนนี้ ไอ้ไฮโน่ มายืนปลาอะไรตรงนี้ฮะ คิดว่าจะโดนเหรอนี่มึงเห็นในตัวเนี้ยแอบในพุ่มเนี้ยมันจะไม่เห็นเอาเฮียนี่เกี่ยวกูอีกแล้วโอ้โห ลาก่อน ไปเลย ไม่นะเพื่อนถอยมาโอ้โหเฮียแม่งเกี่ยวกูตัวเดียว <laughs> เกี่ยวกูคนเดียวเพื่อนกูตายห่ามาเลยอะไรเงี้ย ลาก่อน เมื่อกี้นี้ก็ต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับที่ผมแบบว่าเกินนะไปยืนให้เขาเกี่ยวเอาแล้วไหม กางเกงขาดมาเลยเมื่อกี้เนี่ยมานี่ ไฮโน่ไฮโน่โดนนะมึงหลุดเดียวเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ไฮโน่แล้วกูนี่แหละหลุดเดียวไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้นี่ยัง skill อยู่ตรงนี้ ยังรอดอยู่กูอ่ะเกือบตายแม่ง อยู่ดีหยันโผล่มาไงไม่รู้ไม่เห็นเมื่อกี้ เสีย flick เลย flick ลั่นเลยเอาตรงกลางมีการบวกกันเกิดขึ้น ไอ้นี่จะตายมึงมานี่ไฮโน่ มึงแหลมมึงแล้วมึงนี่ไงหัวโยกไปดิ มันหายไปแล้วนะ มันเหลือ4คนนะ ตัวนี้ออกที่อะไรดีวะ อย่าเพิ่งออก เกาะสะท้อนแม่งเลยกูไม่ไหวแล้วเกี่ยวกูดีนักไอ้หยัน แหลมใช่ไหมมึงไอ้ตัวเนี้ย นี่ไง รูดเป็นขนมเลย เข้ามาแหลมอย่างเงี้ยโดนพี่ เอาไก่อาร์ด้วยชิ้นนึงกูคือแทงแล้ววันนี้ไม่ไหวแล้ว จะเกี่ยวกูดีขนาดเนี้ย เกี่ยวของแดงมาสู้กับมึงมึงเกี่ยวกูเลยเอโซ เอาเกี่ยวดิ เกี่ยวกูที่ นี่ไงตีศาสตร์ไปเอ้ยเอ้ยแล้วเกี่ยวโดนกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงทะลุคลิปได้ไงฮะ มึงทะลุคลิปแม่งเกือบตาย อ้าวเพื่อนกูมานะเรียบร้อยไอ้ฟินิกยิง แม่งเลยไอ้เบเลสมาอะไรเบเลสเป็นอะไรเบเลสยิงแม่งล่วงไปดิไฮโน่จะลองของกับพี่แรงนะน้องนี่ไงพี่ออกของแทงมาด้วยโอ้ยแม่งรีป้อมเลือดเต็มหลอดเลยกูไปแหละ ไม่ไหวแม่งแรงเกิน เปิดแป๊บเพื่อนติ๊กบอกยาว dark นะ งั้นไปตี dark เลยแล้วกันนะจังหวะนี้ ลงไปเลยครับพี่ชายตี dark เลยจังหวะนี้ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ขนาดทีมเรายังไม่รู้เลยรู้กันสองคนตรงเนี้ย เอารู้แล้วมาแล้ว <laughs> ทันเปล่าวะมันจะรีแล้ว ต้องทันแล้วแหละตอนเนี้ย ตรุมนี่ไงทัน อี ตอนนี้เป็นรองเท้าก่อนนะคือเป็นกันดีซีเลยนะเพราะโดนเกี่ยวบ่อยเกินไม่ไหว เหมือนมันจะมา มันหาย อยู่ไหนกันวะ ดูก่อนนะมันอยู่ไหน กลางหนึ่งล่างหนึ่งแสดงว่าข้างบนอาจจะต้องมีสักสามป่ะ มันมาละไคอากูไม่ไหวละ มันเกี่ยวบ่อยเกินอันเนี้ย ดักอยู่ตรงนั้นเอ้าวิลิสเฮ้ยทาจิวิลิส ปิดมันน้อง มาเจอพี่ไอ้น้อง ยิงกระหน่ำยิงสไลด์ยิงเขียวแตกแล้วไงโดนหนีไม่รอดฟิกตาม รู้ว่าเอาไอ้ทาจิได้นี่หว่าฟินิกทำอะไรวะเฮ้ยเอ้าเฮียกูโดนระเบิดทาจิ เฮ้ยมึงอยู่ใกล้กูมากเลยเนี่ย เกือบล่วงเลยเพื่อน กลับดีกว่าไม่ไหวแล้ว ดีไหมติ๊กตีก๊อตเลยนะกันนะว่าทีมเราได้เปรียบมากตอนนี้ คีเราสูงจัดจังหวะนี้ก็ต้องตีก๊อตแล้วน้องมา รวมตัวตีก๊อตเลยไอ้ทาจิทำอะไรมานี่เพื่อนโอ้โหไม่มีพันนิดนะตรงเนี้ยโดนล้าแบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเลยไอ้หยามันเพิ่งเกิดเดี๋ยวมันมาทันนะน้อง นี่สไลด์ยิงไปก่อนไอ้ดาร์ก ผมไม่เฮ้ยมันมา จังหวะนี้ยังไงพันนิดเรียบร้อยอ้าว ไอ้หยาน ไม่ต้องมาคัดไว้ก่อน เคลียร์คลิปกลางเลยจังหวะนี้ยังไงก็จบแล้วช็อตนี้เราจะไปจบบ้านมันแล้วนะอ้าวไอ้หยาน เดี๋ยวทำอะไรจ๊ะน้อง ตามไปเก็บงาน ยิงแม่งนี่ไงเอโซแคน เวเลสจะเข้าเหรอน้อง รอพี่แป๊บพี่เคลียร์คลิปก่อนพี่จะเข้าไปยิงน้องแน่นอน มาแล้วคลิปกูมาแล้วตอนนี้ก็ยิงป้อมเลยไม่สนคนกูยิงป้อมก่อน คนว่านทีหลัง มึงจะรีไปให้โน่มึงจะรีป้อมไหนมึงเลือกเลย มึงจะรีป้อมกลางใช่ไหม จะรีกูไม่สนกูยิงไงเอามันรีไม่โดนนี่หว่าเอาโดนอยู่มันมีเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ โอ้ยไอ้เชี่ยนี่เกี่ยวกูแล้วทั้งเกมกูตายไอ้เหี้ยแม่งเกี่ยวกับกูทั้งเกมไอ้เซน จบมันเพื่อนจบมัน จบมันอะไรนี่ไง แตกหนึ่งวันนี้จ้าน้อง ก็ชนะไปนะครับเกมนี้ด้วยพลังของเพื่อนๆนะครับส่วนผมก็มายืนยิงโง่ๆให้เพื่อน เล่นนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ถูกใจหรือว่าชอบที่ผมพากย์มั่วๆอย่างนี้นะ ทำอะไรรั่วๆแบบผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็คือผมเพิ่งมาทำ YouTube นะ คือคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักผมเท่าไหร่นะครับ แต่คุณรู้จักผมไง คุณดูคลิปอยู่เนี่ย คือคุณรู้จักผมแล้วเนี่ย นะอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ นะเดี๋ยวมีคลิปใหม่มาแน่นอน มันน่าจะรั่วกว่านี้อ่ะคลิปผมอ่ะ <laughs> รอดูได้เลย บ๊ายบาย